กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาลุงต้อม
เก้า เอาลองเราเบิ่ง
ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2566 ค่ะ ลุงต้อมฝันเห็นหมู่ไปงานศพค่ะท่านผู้ชม เอาเงินให้ลุงต้อม แล้วก็บอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลข3โตวเด็ดๆ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับลุงต้อมพร้อมกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับลุงต้อมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับลุงต้อมสวัสดีครับครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะลุงต้อมสวัสดีค่ะ
คุยเว้าสู่ FC ฟังหนะครับ งวดวันที่16มิถุนายนพศ2566 ครับ
เออ จักสิว่าจั่งใดเด้อว่า
อ่ะฝันว่าจังไดครับ ครับ
หมู่มางานศพอ้ายลุงกุ้งตายในบ้านตะอุดนะ
อืมครับผม
เพิ่นชื่อพ่อกุ้งพ่อกุ้งเนาะ
โอ้ครับ
แต่หมู่นั้นชื่อก่อน
ครับ
เพิ่นเอาเมียอยู่บ้าน นาขนวนเพิ่นมา เฮ้ยเอาให้โต100เด้อให้โตกำไว้เพิ่นว่า
ครับผม
ใบร้อย
ครับ
กำเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เออเงิน100แต่ว่าเมื่อคืนนี่ล่ะหมาดๆเนาะเมื่อวานก็100แต่ผมเป็นผู้ให้น้องชาย
ครับ
ให้น้องชายผู้ตายนะคนที่เจ็ด
ครับ
ตายแล้วล่ะก็ว่า เอาล่ะให้เงิน100ซื้อหยังขนมกิน
ครับ
แต่เมื่อคืนหมู่นั่นซื้อก่อนน่ะเอาเงินมาให้ผม100เอาให้โต100เพิ่นว่า ก็เพิ่นมาซอยงานศพอ้ายเพิ่นน่ะลุงกุ้งนี่ล่ะเพิ่นตายเมื่อวานเนาะ
ครับ ครับ
เออก็ใบร้อยคือกัน
อืม
เออ ก็แต่ว่างวดนี้สิมีเก่าอยู่เก่าสิมาผมว่านะ
เก้าสิมา
เออ
ครับผม
เก่าสิมา บ่แปดกับเก้านี่ล่ะสองแต้มนี่ล่ะ
ครับ
แต่มักเก้า
มาเก้าเนาะลุงต้อมเนาะ
ครับมักเก้านี่ล่ะบ่เอาสองแต้ม
ครับ
เออ
บัดนี้ไปงานศพอันมีไผมาบอกเลขบอกหยังบ่
หมู่นั่นล่ะมางานศพฝันใด
ครับผม
เพิ่นเอาเงินร้อยมาให้
ครับ
เออเอากำเพิ่นว่า
ครับ
เออกำก็กำเนาะ100ได้นี่เพิ่นว่า
ครับกำกะเก้า
เออกำก็เก้านี่ล่ะ
ครับผม
เออ
เก้าหยังล่ะลุงต้อมครับ
ฮะ ก็ 91ว่า100เนาะ
แปด เอา100
เออ
910
910แต่ยายน้อย
910วันนึงหรือว่า190เนาะครับเนาะ
เออ
ครับ
ก็ได้คือกันนะ
ครับ
ยายน้อยเราได้910ผมก็910คือกัน
เก้านั่ง10คือกัน
เออก็เงินร้อยเนาะ
ขึ้น100ครับ
เออ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่า ผู้เจกเพิ่นขี่รถเบาที่เทื่อก่อนที่เบาที่มาเนาะ
ครับผม
ก็ เพิ่นให้เพิ่น ไป29นั่นนะคัน 29ก็มาทะเบียนรถเจ้าเพราะว่าผู้เพิ่นขี่เนาะ
29 ครับผม
729ตัวนี้ละเออ
โอ้ ครับ
แนวผู้แจกขี่ ว่าคนเป็นผี เพิ่นเอาไปโรงพยาบาลกันทะลักผู้เจขี่รถเบาที่
ครับ ทะเบียนรถนั่น729
เออ
729เนาะ
ครับ
ครับผม
จะได้รับของเพิ่นเนาะลืมแล้ว
อ่ะก็ลองมีสองกองซ้ำนี่บ่ครับลุงตอบลุงตอบ
เออ ตอนนี้ล่ะแต่ว่าเงินร้อยหนึ่งย่ำสองเทื่อแล้ว
โอ้ อืม
เออ ปูเพิ่นก็ให้ร้อยคือกันหมู่ก็ให้ร้อยคือกันก้ำไว้เพิ่นว่า
ครับ ครับ
ก้ำกับเก้าผมว่าเนาะ
กำกับเก้าครับ
เออ ก้ำเก่าหรือสิก้ำหาบ่ดอกเนาะ
กำก็ต้องเก้าละครับ
เนาะก้ำกับเก้า
ครับ ครับ
ก็เพื่อไว้
บ่ เพื่อหาสินะ
มือหา
มือ
มือเอ
นิ้วเนาะเออ
หา
อ
ก็เพื่อ
อ่ะ
เพื่อนะก็
กับเพื่อไว้นำเอาเก้า
ค่ะค่ะ
จักสิว่าจังใดดอกแต่ว่าก้ำกับเก้าล่ะ 910นี่ล่ะเออ
910 510
ครับ
ก็ดักจังซั่นล่ะมันก็บ่หลายดอกเออ
ดักไว้นำครับผมแมน ดักทางไว้นำจักหน่อยเนาะ
เออจักหน่อย
ครับผม
ก็เก้าเก้านี่ล่ะ แต่อยังน้อยเราได้เรา981นำได้อยังน้อย
เย ยายน้อยนี่981บ่ครับ
เออ981แล้วก็910
981กับ910เนาะ
เออคันว่ากัน10มากอะผมก็เงินร้อยเดียวกับ10คือกันตัด 0 ถ่ายออกเนาะบ่ออกดอก00มันก็10
ครับผมอืม ครับ ครับ
เออ
อืมเอามี
02ตัวเขาตัดออกตัวเนาะมันบ่มีค่าหลายตัว
แม่นครับแม่น
ตัดเอาออกอันหนึ่ง
ครับ
ก็10คือกันเงินร้อย
ครับ
กำกับ9 910นี่ล่ะเนาะ
ครับครับผม
เออจังซั่นผมว่าเนาะ
จังซี่ล่ะครับลุงต้อม
เออบ่แปลยุ่งยาก
ถูกต้องแล้วหนี้เก้ากับศูนย์ไปบ่รอดได้เนาะ
หนีบ่รอดเออมันก็แปลออกมากันนี่เนาะ
<laughs> นะครับผมเนาะ เก้ากับศูนย์เบิดปีล่ะครับ FC เนาะ
เออ มันก็จังซั่นเนาะ
งวด ครับผมเอาขอให้มีโชคใหญ่กับลุงต้อมครับ FC เนาะครับเนาะติดตามไปฝาก FC ครับท่านผู้ชม
<laughs> ให้ได้
งวดวันที่1งวดวันที่16มิถุนายนพศ 2000ครับผม
เออ 16 เนาะ ครับ
2566ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับลุงต้อม
ก็บ่มีก็เห็นแต่เงินใบโลดมีแต่คนให้ใบลอยผมให้เพิ่นก็โลด
อืม ครับผม
เออ
ครับครับขอบพระคุณได้หลายครับลุงต้อม
ก็ส่ำนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับเออ
ลุงต้อมขอบัคุณค่ะ
บ ครับเนาะเดี๋ยว
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของลุงต้อมกับท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปงานศพหมู่นะคะเนาะ กับบอกเลขกับท่านผู้ชม910 910แล้วก็510 510 729 729ในทะเบียนรถค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับลุงต้อมนะคะเนาะประจำงวดวันที่16มิถุนายนพศ2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมเลาะทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลยวิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ